นายอรรถวุฒิ พึ่งเนียมรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม ได้ลงพื้นที่ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจจุดบริการประชาชนและด่านชุมชนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พื้นที่อำเภอสามพรานได้แก่ที่บริเวณหน้าที่พักสายตรวจตำบลตลาดจินดาและบริเวณถนนเพชรเกษมหน้าสถานีบริการน้ำมันปตท.ริมถนนเพชรเกษมตำบลคลองใหม่และพื้นที่อำเภอพุทธมณฑลได้แก่บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยมหิดลและบริเวณหน้าที่ทำการอบต.มหาสวัสดิ์
โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมได้มอบน้ำดื่ม เครื่องดื่มชูกำลังและอาหารสำเร็จรูปต่างๆ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่พร้อมกล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่ ซึ่งเป็นกำลังสำคัญที่ร่วมกันปฏิบัติหน้าที่และกำชับให้ทุกฝ่ายร่วมกันเฝ้าระวังกระตุ้นเตือนเน้นย้ำสร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ให้ปฏิบัติตามกฎจราจรสวมหมวกนิรภัยไม่ขับรถเร็วเมาไม่ขับเพื่อพี่น้องประชาชนเดินทางปลอดภัย ลดการเกิดอุบัติเหตุผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต เพื่อให้เป็นปีใหม่ที่มีความสุขของประชาชน
เอาใส่หน้ากากนะไหนยิ้มเลยครับ เอ้สู้ครับไอ้หมวกบอกหมวกมีหลายใบนะ เป็นศูนย์อ่ะ อุบัติเหตุพุทธมณฑลต้องเป็นศูนย์ ของกระทรวงแรงงานนะครับมีในตำบลหมู่บ้านอีกด้วยมีท่านสาธารณสุขนะครับคือจากทางทหารเรือนะครับออกมาช่วยทุกงานนะขอบคุณพวกเราทุกคนขอบคุณ